สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำรถ คันนี้นะครับเป็น Ford Raptor นะครับ Ford Raptor มาทำอะไรเอ่ยก็ เปลี่ยนเบาะใหม่ครับ เป็นเบาะ Recaro ครับเอ่อเป็นรุ่นไหนเนี่ย เดี๋ยวตามมาชมกันนะครับ อันนี้ก็รีวิวรอบนอกไปก่อนนะครับ ว่ารถ ก็ตกแต่งมาพอสมควรนะครับ มีล้อมีชุดเบรกแล้วก็มีสปริงยกนะครับ ชุดกันชนหน้า นี่ครับเบรกเป็น Brembo Racing นะครับล้อ ที อี สามเจ็ด off ศูนย์ก้านยก ภายนอกก็สวยดุดันนะครับ ก็ไม่ลืมที่ว่าจะทำภายในใหม่นะครับทำภายในใหม่ก็เดิมๆของ Raptor ก็ให้มาค่อนข้างจะ สวยงามอยู่แล้วนะครับ ก็มาปรับนิดปรับหน่อยนะครับ ปรับนิดปรับหน่อยก็เป็น Recaro นะครับ CS Sporter ตัว โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเอ่อ ซี เอส Cross นะครับ ปีกต่ำ ซี เอส Cross ปีกต่ำ แล้วก็เอ่อเป็นรหัส จี เค หนึ่งร้อย เอช นะครับ ผ้ากลางสีน้ำเงินนะครับ มาดูในจุดสำคัญอีกอันหนึ่ง ที่ต้องทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่าเดิมรถคันนี้มี ชุด Airbag Seat นะครับ พอถอด Airbag Seat ออกไปเนี่ย ไฟตัว Airbag ก็จะโชว์นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ไฟ Airbag อันนี้ผมทำการเคลียร์โค้ดลบโค้ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไฟ Airbag ก็ไม่ติดแล้วนะครับ ที่เบาะ ระบบอื่นก็ ตัวอื่นจุดอื่น Airbag จุดอื่นก็สามารถทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เปิดออนสักประมาณ ห้าวินะครับ ถ้าสมบูรณ์แบบก็จะต้องดับไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งการนั่งความสูง ผมก็ปรับเซตเอาไว้ใกล้เคียงเดิมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ มาอธิบายในเรื่องของชุดรางนะครับ ชุดรางก็จะเป็นราง U Recaro แล้วก็มี bed frame ตัวนี้ขาปรับระดับได้ สาม ระดับ ผมก็จะเลือกตำแหน่งตรงกลางนะครับ ตำแหน่งของตัว ตัวเบาะปีกตรงนี้ก็จะได้ไล่กับของเดิมของเดิมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแนวคอนโซลนี้นะครับ ไล่ไล่เดิม ปรับตำแหน่งให้เหมาะสมกับการขับขี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยเบาะที่โอบกระชับตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านตัวซ้ายกันครับ ตัวนี้ก็เลือกผ้ากลางสีน้ำเงินนะครับ ให้เข้ากับ trim ภายในของรถคันนี้ ที่เป็นออก trim ด้ายน้ำ ด้ายน้ำเงินหรือด้ายฟ้านะครับ ก็จะแมทชิ่งเข้าชุดกันนะครับ เป็นสีฟ้า ตำแหน่งรางก็เหมือนกันกับข้างขวาครับ เลือกปรับตำแหน่งให้เท่ากันนะครับ ซ้ายและขวาให้ดู balance กันนะครับ นั่งสบายเลยครับ ตอนนี้คือไม่เมื่อยแล้วนะครับ ก็ยังไงคลิปต่อไปเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆนำเสนอเนี่ยจะเอามาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะมีเสร็จอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Toyota Yaris ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ออกมาวันแรกก็มาเปลี่ยนเบาะเลยแบบคันนี้เลย คันนั้นก็เลือกเป็นเบาะอีก อีกแนวทางหนึ่งนะครับ เป็นแนวออกสบายนะครับ เพราะว่ารถเป็นรถ standard ไม่ได้ตกแต่งอะไรใดๆนะครับ ไม่จะไม่เหมือนกับคันนี้ ก็เดี๋ยวคอยตามดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ